ของห้ามนำเข้าที่ประเทศเกาหลีถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดนะคะถึงห้าล้านวอนหรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไทยเลยนะคะคลิปนี้น้องๆหลายคนทักเข้ามาสอบถามหลังจากที่มาดามเคยทำคลิปเกี่ยวกับยาซึ่งห้ามนำเข้าที่ประเทศเกาหลียาอันนั้นมาดามทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะมีค่าปรับกว่านะคะสูงสุดถึงสิบล้านวอนเลยนะส่วนนะคะอันนี้เป็นของห้ามนำเข้าเนี่ยหมายถึงห้ามนำเข้ามาห้ามแพ็คนะคะใส่กระเป๋าเดินทางหรือใดๆก็ตามนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณโชคไม่ดีนะคะคุณจะถูกตรวจนะคะและมีค่าปรับด้วยนะคะมีออกใบเตือนด้วยนะคะดังนั้นใครที่นะคะไม่อยากเสี่ยงไม่อยากทำผิดเลยนะคะเกี่ยวกับประเทศเกาหลีเพราะรู้ว่าเขาบังคับใช้กฎหมายจริงนะคะและเจ้าหน้าที่ก็ปรับจริงนะคะหลายคนโดนมาแล้วนะคะโดยยุคปัจจุบันคลิปนี้นำอัดอยู่พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า มีการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วกฎอันนี้เขาออกมานานหลายปีแล้วนะคะเพราะว่าป้องกันนะคะการนำอาหารซึ่งอาจจะมาแพร่เชื้อโรคนะคะหรือมาเกิดเป็นโรคระบาดในที่ประเทศของเขาได้นะคะอย่างเช่นนะสิ่งที่เขาห้ามคือนะคะ โดยทั่วไปหลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นนะคะพวกแหนมไส้กรอกหมูยอนะคะหมูแดดเดียวผลิตภัณฑ์ซึ่งแปรมาจากเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะเอาง่ายๆค่ะคือเขาห้ามนะคะไม่ว่าจะเป็นแฮมนะคะไส้กรอกไส้อั่วใดๆก็ตามนะคะห้ามเลยนะคะเพราะถ้าตรวจเจอคุณไม่ได้โชคดีนะคะคุณก็จะนะคะอย่างที่มาดามบอกนะคะอันนั้นคือค่าปรับนะคะดูไว้เลยนะคะและนะคะถ้าเป็น พวกผักผลไม้สดนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เกาหลีนะแทบจะทุกประเทศนะเขาห้ามค่ะเพราะว่าเขาป้องกันการนำโรคระบาดจาก ต้นไม้นะคะจากพืชผักของประเทศอื่นๆเข้าที่ประเทศเกาหลีถ้ามันไม่ได้รับการตรวจสอบนะคะไม่ได้คุณภาพอาจจะนำเชื้อโรคมาแพร่เชื้อนะคะซึ่งมันจะมาทำลายนะคะของประเทศนี้ได้เขาก็เลยออกกฎหมายค่ะประเทศไทยเองก็มีนะคะตอนนี้ประเทศไทยก็ห้ามนำ ผักผลไม้สดเข้าประเทศนะะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงประเทศเกาหลีก่อนนะคะอ่ะทีนี้นะคะสิ่งที่เขาห้ามคือนะคะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะทุเรียนนะคะของสดนะคะแล้วถ้าบางคนบอกว่าถ้ามันเป็นของตากแห้งล่ะเอาพวกกล้วยอ่ะอบกล้วยตากแห้งไปได้ไหมนะคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมของแห้งใดๆก็ตามนะจริงๆคือเขาห้ามนะเขาห้ามค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่เขาจะไม่ห้ามนะคะเขาบอกว่าอาหารนั้นนะคะจะต้องบรรจุภัณฑ์หีบห่อเดี๋ยวมาดามขอยกตัวอย่างเนาะก็อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นมะม่วงอบฟรีซไดแห้งนะคะก็คือว่ามันจะต้องมีฉลากแบบชัดเจนนะคะจะต้องมีส่วนวัตถุดิบผสมประกอบนะคะแล้วก็บอกวิธีการนะคะมีปริมาณปริมาตรเท่าไหร่นะดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะคะโอเคได้แต่ถ้าเป็นของไม่มีฉลากนะคะซึ่งเราแบบ ทำมากินเองนะคะ เช่นใบมะกรูดแห้งนะคะตะไคร้แห้งอันนี้อาจจะเสี่ยงนะคะในการโดนค่าปรับได้นะ ถ้าพูดกันตามกฎหมายแล้วคือมันผิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเสี่ยงนะคะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เช่นคนอื่นเอาเข้ามาก็เห็นรอด หลายๆคนก็ยังทำได้อยู่เอาเป็นว่านะคะ ถ้าโชคดีอ่ะยังจะไม่เจอนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ยุคนี้นะคะ ใช้ทั้งน้องหมานะคะ น้องเจ้าตูบสีขานะคะ ในการตรวจดมกลิ่นนะคะ มีเยอะมากเลยนะ อินชอนนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะเห็นนะคะ น้องหมาน่ารักเลยนะคะ แต่ว่าโหดมกลิ่นเก่งมากนะคะ เวลาที่กระเป๋าสายพานมานะคะ เขาเนี่ยจะให้สุนัขไปดมกลิ่นว่าคุณได้นำผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นของต้องห้ามมาไหมนะคะ ถ้าตรวจเจอนะคะ ก็นะคะจะถูกนะคะ เอาไปตรวจสอบค่ะ เปิดค้นหาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะอ่าจะเป็นนะคะ ผลิตภัณฑ์จากพืชผักสดนะคะแหนมหมูกระเทียมส่วนสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเอาเข้าไม่ได้อยู่แล้วเนาะถ้าจะเอาเข้ามันจะต้องขออนุญาตจะต้องฉีดวัคซีนตรวจสอบก่อนอ่ะดังนั้นมาดามจะไม่พูดถึงนะแต่สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะไปขยายนะคะแผ่นอันนี้เลยนะคะคือสิ่งที่เขาห้ามตามนี้เลยค่ะส่วนคลิปที่บอกว่ายาที่เขาห้ามนะคะมาดามเคยทำคลิปแล้วนะคะน้องก็ไปเลื่อนหาเอาในช่องของมาดามเนาะส่วนนะคะใครที่รับหิ้วของรับฝากของอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันเป็นอาชีพรับหิ้วอะไรอย่างนี้เนาะมาดามจะบอกว่ายุคนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะเพราะมันมีการยัดไส้เอายาเสพติดนะคะยัดเข้ามานะคะล่าสุดเลยนะคะคลิปนี้มาดามอัดอยู่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมอ่าก็จะมีนะคะข่าวที่เราเห็นว่าอ่าน้องที่เขารับหิ้วเนี่ยหรือว่าไม่รู้ว่าเขาเจตนาหรือไม่เจตนาใดๆก็ตามนะคะแต่ว่ามันมีการซุกเอายาเสพติดเข้ามาในขวดโลชั่นนะคะจนทำให้เกิดนะคะกระบวนการจับกุมนะคะตรวจสอบแล้วโอ้โหเยอะเลยนะคะเป็นมูลค่าสูงมากนะดังนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะในยุคแห่งการรับฝากหิ้วของถ้าไม่จำเป็นนะมาดามแนะนำว่านะคะคือถ้าคนไหนไม่มั่นใจหรือแม้กระทั่งคนมั่นใจเองก็ตามเหอะเราไม่รู้ว่าเขาว่าเอายาเสพติดเข้ามาไหมมันมันน่ากลัวค่ะในยุคนี้เนาะดังนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งซึ่งมาดามทำคลิปบอกแล้วเตือนแล้วนะคะค่าปรับสูงสุดนะคะเจ้าหน้าที่นะคะศุลกากรของเกาหลีมีสิทธิ์ปรับได้สูงสุดถึงห้าล้านวอนหรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไทยนะโอ้โหค่าปรับโหดมากนะถ้าเป็นประเทศไทยของเรานะคะรู้สึกว่าถ้านำผักสดนะคะเช่นสตรอเบอรี่สดจากต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยน่าจะปรับสูงสุดประมาณ สองหมื่น บาทนะแต่เกาหลีค่ะปรับโหดเลยนะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเป็นค่าปรับสูงสุดแถมออกใบเตือนประวัติเสียด้วยนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะส่วนใครจะเดินทางเข้าที่ประเทศเกาหลีนะคะก็ยังต้องลง เค อี ที เอ และต้องอัปเดต เค อี ที เอ ก่อนบินใครที่อัปเดต เค อี ที เอ ไม่เป็นลงทะเบียน เค อี ที เอ ไม่เป็นอันนี้มาดามรับทำนะคะใครสนใจก็ทักมาที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลยค่ะ